สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ ก็ห่างหายไปหนึ่งวันก็สวัสดีปีใหม่ เพื่อนๆไปด้วยกันเลยนะครับ เพราะว่าผมก็หยุดไปหาครอบครัวมาหนึ่งวัน ตอนนี้ก็กลับมาแล้วมาประจำการในการเล่าข่าวฟุตบอลให้ฟังแม่ก็ต้องบอกว่าผลบอลตอนที่หยุดไปนี่ก็สนุกเลยทีเดียวนะครับลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์ สองหนึ่ง เลสเตอร์นี่หลังรั่วมากนะเวสต์ฟาวนะ เวสต์แฮมแพ้เบรนท์ฟอร์ด ศูนย์สอง แมนยูเฉือนวูฟแฮมตัน ศูนย์หนึ่ง ครับบุกไปชนะมาได้แมนซีเอเวอร์ตันครับยิงแทบตายลุยแหลกเลยครับเรือใบแต่ก็ทำได้แค่เสมอ ฟูแล่มชนะเซาแธมป์ตัน สองประตูต่อหนึ่ง บอร์นมัธแพ้กับคริสตัลพาเลซ ศูนย์ประตูต่อสอง นิวคาสเซิลเจอกับลีดครับแหมมีความหวังแล้วทางด้านของแมนซีหลุดไปเสมอแล้วแต่ว่าทางด้านนิวคาสเซิลกับลีดก็ทำได้แค่เสมอเช่นกันครับแหมแดนหน้าไม่คม ครับไบรตันอาร์เซนอลครับสองประตูต่อสี่จะบอกว่าเป็นฟอร์มที่ฉายลายของอาร์เซนอลมาก นักเตะหมายเลขแปด จอมทัพของทีมครับมาร์ตินโอเดการ์ดดีจริงๆดีในทุกจังหวะยิ่งเล่นยิ่งยิ่งสว่างยิ่งเฉิดฉายนะครับสเปอร์แอสตันวิลล่านี่ความสุดยอดของอูไนเอเมรี่ทำผลงานได้ดีแล้วนะครับวิลล่าก็ออกมาชนะสเปอร์คาบ้านะครับศูนย์ประตูต่อสองก็เป็นความผิดพลาดของอูโกโยริสครับผู้รักษาประตูรองแชมป์จริงๆถ้า ด้านของมาร์ติเนสอยู่เนี่ยก็ต้องเป็นผู้รักษาประตูแชมป์คู่ชิงในฟุตบอลโลกเลยนะแต่มาร์ติเนสยังไม่ได้ลงเลยไม่รู้ยังไม่หายแห้งหรือยังไง นะครับฟอเรสต์เชลซีก็เสมอกันไปหนึ่งประตูหนึ่งคือมันมีแบบผลการแข่งขันที่ผิดคาดอยู่หลายคู่เลยทีเดียวนะครับแต่ก็เป็นไปตามนั้นครับอาร์เซนอลนำห่างเลยครับมีสี่สิบสามแต้มจากการแข่งสิบหกนัดแมนซิมีสามสิบหกโอ้โหตามกันแบบเจ็ดคะแนนนี่ไม่น้อยเลยนะในการทิ้งห่างเจ็ดคะแนนแต่ทุกอย่างยังเป็นไปได้หมดนะครับอันดับสามนิวคาสเซิลสามสิบสี่คะแนนอันดับสี่ครับเป็นแมนยูที่แซงสเปอร์ขึ้นมาแล้วแถมยังแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดด้วยแล้วก็ลิเวอร์พูลก็กำลังไต่ขึ้นมานะครับอยู่อันดับหกและมียี่สิบแปดคะแนนประมาณนี้สำหรับผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาในช่วงปีใหม่เรื่องของการซื้อขายของตลาดนักเตะเพราะมกราเนี่ยคือรู้อยู่แล้วว่ามีตลาดอีกหนึ่งตลาดไว้ให้หลายทีมได้จับจ่ายก็ไม่เห็นข่าวของทางด้านนิวคาสเซิลครับจาก The Athletic ครับก็บอกว่ารายชื่อผู้เล่นตำแหน่งกองกลางที่สื่อรายงานว่าเป็นเป้าหมายเสริมทีมของนิวคาสเซิลเนี่ย ในเดือนมกราคมนี้มีอยู่ห้าคนนะครับแต่เดี๋ยวมีอีกข่าวหนึ่งมาละเอาห้าคนนี้ก่อน มอยเซ่ไกเซโดจากไบรตันครับ ยูริเตเลมอนจากเลสเตอร์ คีเฟนสตูลามครับจากนิสคลาวดิโอมานูโกเน่จากกัดบัตและเอสสันอันวาเลสจากอาแจ็กอัมสเตอร์ดัม เอสสันอันวาเลสเนี่ยกับเตเลมันเนี่ยอายุยี่สิบห้าปีเท่ากัน อีกสามคนไกเซโดตูรามโกเน่อายุยี่สิบเอ็ดปีเท่ากันมันเห็นอะไร มันเห็นแล้วเฮ้ยจะเอามาใช้งานเลยไหมอย่างเตเลมอนเนี่ยอย่างอันวาเลสเอามาใช้งานในระดับสูงได้เลยเอามาช่วยพัฒนาทีมที่ถ้าฤดูกาลหน้าได้เล่นในยุโรปเอามาปรับตัวก่อน เตเลมอนนี่ไม่ต้องปรับตัวแล้วได้เล่นพรีเมียร์ลีกแล้วแต่อันวาเลสเนี่ยเอามาช่วยได้ในตำแหน่งเบอร์หกที่ตอนนี้บูโน่ยังแบกอยู่นะครับหรือจะใช้เด็กดาวรุ่งทั้งสามคนอย่างไกเซโดอย่างตูรามลิโกเน่ดีอ่าดาวรุ่งก็ดีมีแรงผลักดัน ได้ตัวไหนผมว่าดีหมดแต่ขอให้ได้เถอะถูกไหมครับตูรามเนี่ยเห็นบอกชื่อคุณคุณเอ๊ะเหมือนใครไม่ใช่มาคัสตูรามที่อยู่กับกลัดบัตนะครับ อันนี้เป็นน้องชายนะก็เป็นลูกของลิเลียงตูรามเหมือนกัน ก็น่าสนใจนะครับในข่าวต้องการเบอร์หกอันนี้แต่อีกข่าวหนึ่งครับทางด้าน เลสเตอร์กับนิวคาสเซิลเนี่ยมีข่าวกันในเรื่องของเจมส์เมดิสัน นะแฟนบอลนิวคาสเซิลน่าจะรู้ดีในเรื่องนี้แล้วก็สนใจอยากได้นักเตะรูปหล่อรายนี้พอสมควร นะครับมาเล่นเป็น playmaker ให้ทีมหน่อยเพราะตอนนี้ ถ้าได้ความหลากหลายในเกมรุกนัดล่าสุดที่เสมออาจจะเปลี่ยนผลการแข่งขันจากเสมอเป็นชนะได้แต่ข่าวมันเป็นอย่างนี้ครับข่าวมันคือว่าเมดิสันเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าอาจจะต้องเอามา มาตินดูบราฟกาเนี่ยยกเลิกสัญญาการยืมตัวกับแมนยูแล้วก็เป็นหนึ่งในข้อเสนอในการซื้อตัวเจมส์เมดิสันด้วยเพราะว่าอ่าอย่างนัดล่าสุดที่แพ้กับลิเวอร์พูลก็เห็นได้ชัดเลยว่ากองหลังแย่มากถ้าได้โกอย่างดูบราฟกามาอาจจะช่วยเลสเตอร์ได้เยอะ ก็ไม่รู้ว่าทางเลสเตอร์จะสนใจหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นจริงก็คือเป็นดีลที่โอเคเพราะทางด้านนิวคาสเซิลไม่ได้ใช้ดูบราฟกาอยู่แล้วครับตอนนี้เอาเป็นเป็นหนึ่งไปใน choice ตัวเลือกก็เป็นอะไรที่น่าจะเหมาะสมแต่ทางเลสเตอร์จะเอาเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะและนี่คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากเบาๆกันก่อนนะระหว่างต้นปีข่าวข่าวการสนใจนักเตะของนิวคาสเซิลเนี่ยก็มีอยู่วันห้าหกรายนี้แต่สุดท้ายจะได้ใครสักคนหรือเปล่าต้องติดตามกันดูคลิปนี้ลาไปก่อนครับดูบอลให้สนุกนะครับสำหรับปีใหม่นี้ก็คิดสิ่งใดก็สมหวังปรารถนานะปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนเลยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ